ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นสุนัข ฝันเห็นสุนัขเต็มบ้าน ฝันเห็นสุนัขเต็มบ้าน แปลว่าอะไร ฝันเห็นลูกสุนัขน่ารักเต็มบ้านไปหมดเลย แปลว่าอะไร ฝันเห็นสุนัข เต็มบ้าน ได้ไพ่ดีนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยจะมาเยือน คุณจะมีความสุขสนุกสนานและ ได้รับ ความช่วยเหลือจาก คนรอบข้าง ช่วงนี้คุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะมีความสุข คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอายุน้อยกว่า ทั้งเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิง คนอายุน้อยกว่าเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ย รวย คุณจะรวย คุณจะ ทำบุญ คุณจะรวย คุณจะได้ซื้อบ้านใหม่ คุณจะสมหวังในความรัก ไพ่บ่งบอกว่าให้คุณทำบุญ ให้คุณทำบุญกับคนอายุน้อยกว่า แล้วคุณจะมีเงินซื้อบ้าน เลขนำโชคเนี่ยจะเป็นเลข0เลข0เลข7เลข0เลข7เลข6เลขนำโชค0 6 7 0 6 7รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป คุณจะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา คุณจะมีความสุขสดชื่น เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง คุณจะมีเงินใช้ คุณจะหาเงินได้เยอะ คุณจะมีเงินใช้ มีเงินฟุ่มเฟือย มีเงินทำบุญ มีเงินฟุ่มเฟือย มีเงินซื้อคอนโด มีเงินเยอะอะ มีเงินซื้อบ้าน มีเงินซื้อคอนโด คุณจะมีความสุขในชีวิต และคุณจะได้รับความยุติธรรม อาจจะได้รับมรดกเป็นบ้านก็ได้ เลขนำโชค 0 6 7 7 0 7 0 0 6 7 0 0 6 รับทำนายดวงนะคะ เอ๋จะทิ้งไลน์ไว้ใต้คลิปขอให้ท่านโชคดีค่ะ